สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนสวยๆ อิหยังเฮ้ย
จะมาดู
<laughs> จะมาดูอะไร แปนๆ อย่างนี้จะออกเหรอ หือ จะมีไหม
ดูเห็ดสาบ สบายดีทุกคน
เธอจะไปไหนวันนี้
วันนี้เราจะเข้าป่าๆ
เข้าป่าตอนสวย
ได้ไม่ได้ก็มาติดตามชมเด้อกัน
ไปหาแนวอยู่แนวกินมาไว้ถ่าตุ้ยๆ พี่น้องเอ้ย ว่าคันสิออกไปดำนานำก็คือสวยแหละ เผื่อนางเข้ามากะถือว่าได้แนวอยู่แนวกินไว้ถ่านาง เพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้หยังมาเลยเนาะพี่น้อง แตงเติงอิหยังก็บ่มี ก็เลยบ่ได้อันนั้น เบิ่งสิเข้าส่องเบิ่งเห็ดอันนี้ก่อน โอ้ย เหลืออยู่ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ โอ้ย ยุง ยุง ไหน พี่น้อง บ่าวน้ำพ้อแล้ว ไหนสิ อุ้ย ดอกงามจังเลย นี่พี่น้องเอ้ย นี่ งามๆ เลยนะคะทุกคน อึ๊บ ยุงเอ้ย ใส่ ใส่เอ้ย เห็ดจุ่มตู้อยู่ อ่ะ พอได้ตำให้ตุ้ยๆ กินอยู่ดอกเนาะ งามอีหลีตัวนี้ ตัวอ้วนๆ เลย ได้หาเลาะเบิ่งอีกพี่น้องเทื่อหมาน มื้อนี้สิกินข้าวเพลอยู่บ้านตุ้ยๆ ก็ว่าไป พ้ออีกแล้วพี่น้อง ไหน ข้างนู้นเลยเหรอ เก็บสิเธอ โอ้ นี่นะไข่น้อยมันนะ สองไข่พู้น งามอยู่เด้อ ไข่น้อยมัน เราจะยังไม่เอานะ เพราะรอให้เขาโตก่อน น้อยเอา น้อยก็เอา พอได้ตื่มกัน ได้คำหนึ่ง โอ้ย สิพอกินอยู่บ่เด้ มีแต่ดอกน้อยๆ แท้ สมาออกเพอเวอร์แท้นี่นะ นี่คือลูกของเธอใช่ไหม อุ้ย อุ้ย กี่ลูก กี่ลูก แค่นี้เหรอ เออ เอาอยู่ เอาโลด มาเคลียร์หาลูกเหมือนกันพี่น้อง สวยจังเลย นี่ เห็ดไข่พี่น้อง เนี่ย นี่ แล้วยังมีอีกนะ อันนี้ยังไม่เอาเนาะ ยังเล็กเกิน นี่ ยังมีอีก ยังมีอีก สวยๆ เออ พอได้ตำอยู่ดอกขนาดนี้ นี่ โอ้ย งามดิ น้ำ งามงาม เดี๋ยวนี้ โพโวอยู่ ไข่เฮ้ย นี่ตรงนี้ก็เอาแล้ว ตรงนี้ได้สี่ดอก นี่ ดอกเดียวก็ออกเป็นเนาะ ฮะ ดอกเดียวเองเหรอ ไหน เห็ดถ่าน ตืดตืดตืด ทำไมออกดอกเดียว ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ เห็ดถ่านพี่น้อง โอ้ย สิได้แกงสู่ตุ้ยๆ กินอยู่บ่น้อมื้อนี้ สิกุ้มปากอยู่บ่เด้ คือบ่หมานปานใดเห็ดก็ได้ หน้าแหล่ หน้าแหล่ หน้าแหล่ก็งามอยู่ คือออกดอกเดียว หน้าแหล่ก็ได้ น้ำเจอแล้ว เห็ดปวกเหรอ เห็ดปวกตาบ
ปูนเห็ดเผิ้งตับควายนะ
เออ อุ้ย ทำไมดอกน่ารักจังเลย ตะมุตะมิ ไปเก็บเห็ดตับควายก็ได้ นี่เฮ้ย ดอกหนึ่งสองดอก เฮ้ย เอาเก็บของเจ้ากัน
พูน เออ พูนก็ได้
เฮ้ย หลายดอกอยู่ เออ สิได้พอแกงอยู่พี่น้องเอ้ย นั่น
โอ้ย พอดีเด้
พอดีกินบ่
พอดีสิเละ
บ่เละดอก ในทางหลังจ้ะนะ เอ้ย งามเลย นี่พี่น้อง ต้องค่อยเห็น นี่ ปก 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 มันติดกันน่ะ ได้อยู่มั้ง ได้แหละ โห ยังงามอยู่
นี่ยังเป็นจุ่ม
ใช่ ใช่เฮ้ย อุ้ย อุ้ย พี่น้อง เบิ่ง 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 นี่
มันคือเห็ดผึ้งตับควาย
เอา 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 เฮ้ย นี่ ตัดขาอย่างเมามัน
งามเนาะ
เออ เอาโลด เอาไว้ก็คือสิบ่ยังดอก บ่ยังคนนะ จะแม่นเพิ่นหื้อคักแตนอยู่นะฮะ ละเว้นล่ะ
นี่สองดอก
เฮานะหาแต่ทางลุ่ม เฮาบ่ได้ขึ้นมาทางเทิงจักเทื่อ ใช่ อยู่ในเงานะ อันที่เฮาเลาะหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย จนสิเหยียบแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ พอได้แกงอยู่เนาะ คันเป็นจังซี่ก็ได้ เออ กำลังแตก จิ๊บจิ๊บ ขาเลิกอยู่ เอ้ยยะ
อุ้ย
เห็ดหน้างัว บ่เห็นอีกบ่เฮ้ย เห็ดเผิ้ง เห็ดหน้างัวพี่น้อง น่ากลัว นี่ บ่ค่อยหลาย เห็ดออกห่างๆ ไปเถอะลูก นี่ น้อยๆ ดอกนี้โอเค ใช้ได้ ดอกนี้เป็นไง โอ้ ยังแข็งขนาดพี่น้อง โอ้ แต่ทำไมไม่ออกมา ดอกเธอพิการแหน่จักหน่อย ได้ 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 อร่อยเลยแหละ เป็นไง ได้อยู่ น้ำจักไปทางใด เน่าบ่ลูก อู้ ยังแข็งอยู่ คิดว่าจะเน่า ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ ดอกไม่ใหญ่แต่ดอกสวย ตาบน้อย ไม่ใช่เห็ดตาบใหญ่ ถ้าตาบใหญ่จะดอกสีน้ำตาล นี่
ฉันได้สองดอกแล้วนะวันนี้
เออ ได้จักดอกก็ไป เริ่มเมื่อยแล้วล่ะตอนนี้ ขอลงไปในอันห้องนั้นได้อยู่เฮ้ย มีแต่นี่นะ หากได้มีแต่ดอกแข็งๆ เอาได้เลาะเบิ่งอีกพี่น้อง ถือว่าหมานเห็ดปวก แล้ว นี่ของข่อย เฮ้ย
นี่
นี่
ไปเอาในไส
เอ้า ก็หม่องดอกใหญ่ๆ มื้อนั่นแหละ
เอ้า มันคือน้อย
โอ้ มันก็อยู่ในแต่ โอ้โห ต้องปวดหล่นเอาออกแน่นอน ใช้สามดอก ใช้อีกดอก
ดอกน้อยทางนี้นะ
เออ เด้นี่ บานแพร่แวะอยู่นี่ แม่นบ่นะกะ
แม่น
เอาแล้วแหละ จ่งไว้ก็บ่ยังดอกเน่า เบิดบ่ เธอได้สี่ดอก
สี่ดอกน้อย นับแค่สามดอก หาต่อ
คืออยู่เลยเนาะ หาเห็ดปวกอันนี้
บ่อนเราเคยเอา เขาก็ไปหา
บ่อนเก็บเห็ดปวกรอบก่อนพี่น้องเอ้ย นึกหัวโพนตัวนี้ละ เสียแต่มันอยากเฒ่าไปนิดนึง แต่รอบนี้บ่มีหยังเกิดขึ้นนะฮะ เอาเลาะ เลาะ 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 จักโมงจักยามล่ะ โอ้ย หมู่ พ้ออีกหมู่หนึ่งนี่เด้อพี่น้อง ตะไคร่น้ำคืองามแต่ว่า เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ ตะไคร่น้ำ โอ้ สวยจังเลย พ้อเห็ดปวกเลยพี่น้อง ใส่เฮ้ย
โอ้ จุ่ม
เออ เห็นอยู่ทางนั้น หนึ่ง
โอ้ย เสียงฝน
สอง เอาสาม เฮาคือบ่มีอันถุงใส่โทรศัพท์ซะ หนึ่ง สอง สาม ข้างนี้อีกจุ่มอีกสี่ ห้า หกดอกแค่นี้เหรอ เอาเฮ้ย
หมู่มันได้จ้ะ
จัก ไปไปไป ฝนตก ฝนตก หาอันถุงใส่โทรศัพท์ก่อน <laughs> เสียงฝนอย่างแฮงเลย ฝนเอ้ยฝน ฝนเอ้ยฝน พี่น้องกองกาย พ้อเห็ดปวกสิน้อยหนึ่ง
สิน้อยเอง
เอาออกดู ฝนกับฝน ฝนกับพ่อฝน เออ หอยก็กิน ได้น้อยหนึ่งพี่น้อง โอ้ย คือพ้อน้อยแท้ข่อยนั้น พ้อหลายๆ ให้อีกแน่
คันโผก็มีแต่ดอกบาน
เอาเก็บไว้ไว้มื้อนี้ฝนนั่นก็ได้ พี่น้อง โทรศัพท์ข่อยบ่ได้กันน้ำเด้อ แต่ก็อยากถ่ายให้เห็นเนาะ ช่วงเห็นเห็ดปวกพอฝนพัดตก โอ้ย อันนี้เคยถุงนี่ใส่หอยเดือนะ ว่าสิบ่มานก็ได้อยู่พี่น้อง พอได้แกงอยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองหามูลมาอีกก่อน เธอว่าจุปุจิบิพอได้ให้จิ้ม เห็ดถ่าน เห็ดถ่านงามๆ เลยพี่น้อง โอ้ย งามแท้งามว่า ดอกเดียวติอีหล่า โอ้ ดอกเดียวก็ออกเป็นเนาะ ทางนี้เด้ อันนี้เห็ดแดง เอาอยู่ เพราะว่ายังแข็งเนาะ ยังแข็งอยู่ ยังงามอยู่ โอ้ย เม็ดฝนก็ได้ จะออกจากป่าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งเห็ดอยู่เฮือนเนาะ ว่าได้หลายส่ำใด ได้ยินแต่เสียงตุ้ยๆ ฮ้องสวดๆ อยู่ ส่วนบ่าวน้ำเพิ่นออกไปก่อนแล้วล่ะพี่น้อง เฮาจั่งมาเบิ่งเห็ดอยู่เฮือนละกันเนาะ อย่างสวดๆ เฮือนนี่คือแขกหลายแท้เนาะ บ่
จ้า มาขายเสื้อผ้าเลเดอร์เลเดอร์
แม่ข้าวไปอาบน้ำมาก่อนละ โอ้ย ยังงานป้ายอยู่นะ
เก็บป้ายเลย
ป้า ไผเอามาแต่ไส
เอามา มันเบิดนั่นใส่รถลงเลยมา
กะอย่าพาวเนาะ กะใส่ไปเรื่อยๆ ซะก่อนนี่
ไอ้ซอจะมาขายชุดบ่
แม่น อีสันมาตราอีตราเดียนะมาราไข่ดาสุดนอน
ใส่โลดนั่นเนี่ยสีเหลืองนี่
ตัวนี้ ไอ้ตัวมาหน่อยแม่
ป้า
น้ำเจ้าบ่อยากเอาจากโตบ่
บ่ บ่
เลือกเอาเบิ่งแน่นะ เราสอนเรายัง
อุ้ย
แต่หนุ่มเจ้าอยู่ไส
ใช้อยู่ไสบัดนี้ จิบ่
เออ
ไปสิเป็นลูกแก้วมาแรกนี่ อยากตายบ่ อยากมาใส่ไม้หมู่ผัด
เออ เอาเจ้า
เจ๊ตุ้ย เจ๊ตุ้ย ใส่เป็นเพื่อนเมียไง เออ
อ้าว มันลงมา สบายดีพี่น้อง เป็นพี่สนมข้างหนึ่ง
ตกลงว่ามันเอามากูรู้มันเอามันเฮ้ย
ไปอาบน้ำไวๆ เด้
ไปสิลองสูตรซะก่อน กูลองก่อนเลย
ดำน้ำมาแล้ว เธอจะมาทูตีนแต่เฮ้ยนี่
มันเตะ
ไปเอากระตุกมันนะ
สวัสดีด้วยค่ะพี่น้อง
ค่ะ
หยุดไปหนึ่งวันนะคะ
สองพู้นแล้วเฮา
ข่อยนะวันหนึ่ง เอฟซีก็ถามหา เป็นไรไม่สบาย
โอ้ย เห็ดไข่บ่นี่นะ
เออ เห็ดไข่
เห็ดสงกอยู่ โอ้
เห็ดตาบ เออ เห็ดโปกบ้านเจ้านะ
เห็ดโปกนะฮะ เด้อ ข้างในตุ้ยนั่น
เขาบ่ได้มาส่งน้ำเจ้าบ่
นี่ โอ้ เหี่ยเลยเอ้ย พอแกงอยู่ได้เนาะ
เพิ่งเอาแค่นี้ เอาในหม้อเฮาหานี่
เออ เท่านี้แหละ เนี่ย อันนี้นั่น พากันพ้อน้อยแท้ๆ
เห็ดอันนี้จะแม่นว่ามันดอกใหญ่
แม่น เห็ดตะ
ข้อยดังไฟไว้แล้ว ไปเอามาต้มเอา
นี่แหละพี่น้อง ผลงานที่เฮาไปหากับบ่าวน้ำเนาะพี่น้อง
แกงหนึ่งนะคะ
ได้แกงหนึ่งมาสู่เพื่อนๆ กิน จ้า ขึ้นแต่ดำนาแม่นบ่นี่
แม่น ฉันก็มาทันไฮ่หนึ่ง เพราะว่าฉันขึ้นไปส่งนางโอมาก็จน 10 โมงกว่า
อ๋อ เพิ่นมาส่งเห็ด เพิ่นมาส่งเห็ดให้แม่เพิ่น
จ้า นางว่า จ้า จักอาทิตย์เบิ่งหนึ่งจักจังใดนาง แล้วแต่ค่ะ
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากในการหาเห็ดซะก่อนละกัน เบิดสุขุสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
สบายดี
ไปตัดผมกัน
เฮาสิมาส่งคลิป โอ้ย เฮาสิมาใส่อันนี้เด้อ สุดนี้เด้อ พ่อย่าอย่าเฮ้ยเจ้าแล้วในตุ้ยเขาจะมาเซอร์เอง
เอา คืออีได้ไอ้ซ้อนเจ้าน่ะสีเทาๆ นี่นะ
โอ้ย ข่อยลองมื้อคืนนี่ จักลูกจักแม่เอามาลองน่ะก็ใส่เบิดกูคน